เกมนี้เป็นเกมที่ไม่กินสเปคด้วยนะ ผมลอง tutorial มาแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยลองเข้าไปในเกมจริงๆนะ ปรับ ultra ไปครับ High on Medium Ultra ครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ On Auto Windows Full Screen โอเค เอาเป็น ว่ากดรับฟรีก่อนนะทุก
Unit was sent out to gather dinosaur eggs for research.
คน
We unfortunately seem to have lost contact with them and
กดรับฟรี ก่อนก็ แล้วกันคือยัง ไงแบบ ไม่เสียหายเลยนะ เอา เป็นได้เลยนุหว่า ดูดิ เกมโคตรลื่น โอเค เราจะลงไป โอเค กด F
Let's keep it simple today. No unnecessary risks.
เพื่อที่จะลงไปครับ เอาว่ะ อ่ะ โอ้ย ลงจริงๆด้วยฮะ โอเคครับ ลงมาจุดเกิดที่เราเลือกเอาไว้ตั้งแต่ทีแรก โอ้ my god เป็นด่านหิมะครับ
Sarah, what's our primary objective?
แล้ว นี่คือ quest ที่เราต้องไปทำนะครับ สีเหลืองนะ
Hey, Ortega. Hope you're feeling good today, ma'am.
โอ้โห
I've sent you the coordinates for the last known position of the scout unit.
ไม่สู้ ครับ วิ่งอย่าง เดียวฮะ
Hopefully we find him in one piece. Be careful, though.
โห ไม่เงยกระป๋อม ข้างตรงนู้นครับ 144 เมตรครับ ไปครับ วิ่งครับ
This is the place, but we need to clear the area of dinos before we can proceed.
คิว เน้นยิงแค่นี้ไง เอาดิ และเรามาเก็บ เฮ้ย อย่านะเว้ย ระยะเนี้ยยิงไม่โดน ใจเย็นทุกคน ได้ทุกคน ไม่ต้องแย่งกัน ได้ทุกคนครับ ไม่ต้องแย่งกัน ได้ทุกคน โอเค คือเราเคลียร์แล้วก็
Oh no. I'll inform the director.
โอ้ยอะไรกด X
See if their logs are still functional.
มาวางนี่เลยเหรอ
The payload.
อ๋อ แล้วเราก็เก็บอันนี้ไปครับ กดอะไรวะ เติมเลือดกด G ป่ะ ไอ้ห่าเอ้ย กด G มันนี่ กด H ครับ เติมเลือด
Their deaths won't be for nothing.
โอเค
Looks like they managed to tag the Rex with a tracker.
เราก็เก็บอันนี้ไปตรงนู้นป่ะ
If we get a scanner to your position, we might be able to track it and find the nest.
ใช่ ไหมวะ อะไรวะเนี่ย อะไรอะ อย่างวะน่ะ เอาเราไป เอา บูส ไม่ถูกเหรอวะ อยู่มันก็ไปนู่นเลย อ๋อนี่ไงกล่อง อันนี้ไงมันมาติดตั้งนี่ครับ แล้วอันนั้นอันแรกที่ผมติดตั้งมัน
Package ready.
เฮ้ยนี่ไงโอ้
Home delivery. I'll send it off to the station.
อู้ ไปแล้ว โอเคภารกิจแรกเสร็จไปแล้วครับ ใช่ไหมวะ เฮ้ยผมเหมือนเจออะไร อย่านะเว้ยลูกซองนะผมบอกนะลูกซองนะ โอ้ มีอิสระด้วยฮะ
Great. Camp is in order. Feel free to resupply if you need.
เอาดี เอาดีอย่างละเม็ด อย่างละเม็ด อันนี้เป็น quest อะไรเฮ้ยแม่งกระโดด แม่งเอาอย่างนี้เลยเหรอ ดูจากตรงที่เราอยู่แล้วมันน่าจะเป็นแคมป์ที่พักนะครับและนี่เป็นแคมป์เนาะ เอ้ยลืมกด skill นี้ไปเลย อันนี้จะเป็นระยะไกลนะ หมดแม็กหมดแม็กโอเค อันนี้ก็เป็นแคมป์น่าจะเป็นจุดเปิดแคมป์ปะ
Great. Camp is in order. Feel free to resupply if you need it.
อ๋อปลดล็อก แคมป์ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระสุนครับ ไปดิขึ้นบนได้ไหม โอ้โหแบบ Open World เลยนะ แบบไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่แบบ ปลดล็อกพื้นที่เนาะ อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ แล้วเขาบอกให้เราวางจุดไหนอ่ะ แม่งเอ้ยเรียกปุ๊บมาปั๊บเลยวะโคตรเทคโนโลยีอ่ะ ไม่มีอะไรมันก็จะไปครับ
Been looking for that dropship.
เอ
If you can, help out and repair it.
อสามารถมานอกพื้นที่ได้ด้วยครับ อ๋อ นี่ไง กด X โอเค นี่ไง คือเราสามารถแบบ ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่อย่างเดียวก็ได้นะ เกมนี้มันก็ให้อิสระการทำ quest เหมือนกันนะครับ ไปวะ เฮ้ย มันตื่นเต้นมากเลยอะ ทุกคนอะไรอะ
You're moving too far away from the fuse kit.
อะไร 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 โอ้ อะไรอะ ไอตัวนี้มันบอสเหรอ
Grenade out! Throwing grenade!
เฮดเติมยา เติมเลือด
Patching up.
โอเค โอเค โอ้ 5% ไข่มันเหรอ อันนี้อะไรของมันนะผมไม่รู้อ่ะ ยิงดิ เหมือนจะเป็นไข่มันนะ โอ้โห ผมอยู่ในรังมันเลยวะเนี่ย ผมอยู่ในรัง อะไรวะเนี่ย วันสิ้นโลกของไดโนเสาร์ เอามาแก้แค้นเราเหรอเนี่ย เออ บ้าไปแล้วนะ เอาดี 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 ใช้แต่ลูกซองครับ เติมเลือดครับ
Taking a stim. Please, stay dead.
ลองใช้ปืนกลบ้างครับ ระยะไกลครับ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไร อะไรอะตัววาร์ปเหรอ มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว โอเค นี่ไง หัวแตก เอาดิ ขนาดไหนกันเชียว เอานี้ยิงไม่ได้เหรอวะ กด V ได้นะครับ แต่ผมลืมกด นี่ครับบรรยากาศเกมแบบ
Dino down!
ถ้ามากับเพื่อนก็จะสนุกกว่านี้นะ แต่อันนี้ผมลองมาไอ้นี่คนเดียวก่อน โอเค แล้วก็ปลดล็อก
Okay,
ไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะ
that does it for this camp. Great work.
เขาเรียกว่า เอา
Ah, really needed that.
อันนี้ลอง กราฟิกก็ อาจจะไม่ได้สวยมากมายเพราะว่ามันนานแล้วเนาะ แต่ว่าไม่แย่ครับ ข้อดีของมันก็คือแบบไอ้นี่เลยเนาะ เมื่อกราฟิกมันไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่แบบ รองรับกับ มันแจกด้วยนะ เพราะว่าเขาแจกด้วยก็กราฟิกไม่นี่มากแต่แบบน่าจะเล่นกันได้ ทุกคนนะ ถ้ายิงแม่นๆหน่อยนี่
It's mio.
แม่งเอ้ย ผมต้องกด E แล้ววะ เอาดิ แรงนะ เอา แล้วเหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่ง ตัวนี้หัวหน้าใหญ่หรือเปล่า หัวหน้าใหญ่หรือเปล่า โอเค เนี่ยฮะ สำรวจเนาะ ตรงที่เราสำรวจแบบทุกที่ก็จะมีแต่ ไดโนเสาร์นะครับแล้วผมใช้ยาหมดแล้วไง เนี่ยนะครับพอเจอไอ้แบบนี้เราก็ นี่ไง เรียกมาได้ครับ
Requesting payload.
แล้วเราก็ ทำ quest ฮะ ติดตั้งให้หมดติดตั้งให้หมด ติดให้หมดติดให้หมดครับและ สายบินไปแล้ว
Perfect. I'm sure it'll come to good use.
แล้วนี่ก็จะบินไปต่อ เนี่ยครับ quest มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็คือแบบ เนี่ยนะ map สนุกอยู่นะ ต้องลองดูบรรยากาศกับเพื่อนนะครับ จะแบบอีกแบบหนึ่งเลยนะ ลูกซองว่ะ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยตัวนั้น โอ้โหแบบ FPS ระยะไกล และไหนวะมันไปไหนแล้ววะเอากระโดดตายไปเลยเหรอ
See that old drone?
โอ้ย โดน
If you bring it down, I should be able to access the data and see what it's carrying.
เอาเยี่ยวเหรอ
Stay down, Scaly.
เอาเยี่ยวเหรออะไรอ่ะ อันนี้ที่ไหนอ่ะ โอ้ย ไม่ใช่ไดโนเสาร์แล้วอย่างเงี้ย สภาพนี้เรียกไดโนเสาร์ได้เหรอวะ เอ้ยอย่าใกล้ตายแล้วฮะ โอ้โหแดดลุก โอเค เอาแยะไอตัวนั้นอีกแก อึดเหรออึดเหรอ โอเค คุ้มแล้วนะแจกฟรี เกมที่คุ้มมากเลยฮะแล้วก็กด X ครับนี่ครับ เป็น quest นะอย่างเงี้ย และเราก็มาเก็บ ไอ้กล่องนี้ครับเข้ามาติด แล้วก็ส่งจรวด กลับไปผลงานวิจัยของเราหรือเปล่าไปเลย
Supplies are on their way home.
โอ้ นี่นะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้อันนี้มัน โอ้เป็นรถธรรมดาไม่ต้องส่งอะไรครับ สำรวจต่อดีกว่านะ เฮ้ยอันนี้แคมปิ้งว่ะ เปิดแคมป์
All right,
ครับ
the camp is up and running again.
ถ้ามากับเพื่อนน่าจะมันนะ อ๋อนี่ไงมีอีกจุดหนึ่งฮะ ส่งตัวอย่างกลับโลกหรือเปล่า มาครับติด4จุดครับ มันก็จะเล่นประมาณนี้แหละนะ เกมมันก็ไม่มีประมาณนี้แหละ ปัจจัยหลักๆของเกมเลยก็คือแบบ
Great, we can always use more supplies.
ไปแล้ว น่าจะเป็นการแบบมายิงเน้นแบบไอ้นี่มากกว่านะ
Oh, wow, one of the gas pumps.
เฮ้ยอันนี้อะไรอะ
The ERA used it to lure out the dinos.
เนื้อเรื่องไม่ต้องสนใจ ครับ
That was before we realized how many there were. If you want to clear out a large number of dinos,
อันนี้อะไรวะเนี่ ย
this is probably the best way, but just don't get in over your head.
อันนี้ปกป้องฐานเนาะ เฮ้ยอะไรอะนี่ครับ ปกป้องหรือเปล่าวะ เฮ้ย ปกป้องหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันฮะ ผมจะต้องอยู่ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะ อ๋อ มันออกมาจากตรงนู้นวะ เฮ้ย กด spacebar เป็นการ dash หลบนะฮะ แล้วก็มันจะไม่เสียแบบ ไอ้นี่กระสุนด้วยนะ reload กด spacebar ครับ
That's it for the first canister. You can plug in another one, as long as you're ready for even more opposition.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอุ้ยตัวใหญ่ปะเนี่ย อะไรอะอะไร โอ้โจมตีระยะไกล อย่า มันกำลังผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งฮะที่เรากดไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลยอะ หน้าที่ของเรามีอย่างเดียวฮะ เฮ้ย คือยิง แล้วก็ยิงพวกมัน อย่าให้พวกมัน มา เข้าใกล้ หรือว่าปกป้องตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมต้องเก็บอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวดิ
Whoa, another canister is empty.
G S
Not sure the original operation ever got this far. Great going.
มีประเด็นอะไรเปล่าเนี่ย เหมือนเราจะต้องอยู่ยาวจริงๆนะ โอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหยิงไม่โดนเลยครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ยต้องฮิวก่อน ฮิวก่อน
Taking a stim.
ฮิวก่อนเดี๋ยวรู้กันโอ้ยแฟด โอ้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 เนี่ยฮะบรรยากาศเกมมันก็จะแบบนี้แหละ เอา มันก็จะแบบนี้แหละ มันก็จะมีตัวปงตัวป่วน แล้วยัง ไม่ยังไง พอเรายิงมันตายปุ๊บมันก็จะขึ้นกากบาทนะ เน้นความมันเป็นหลักเลยฮะ แต่ถ้ามากับเพื่อนแล้วปรับแบบ ปรับโหมดยากกว่านี้มันน่าจะมีความท้าทายมากกว่านี้ฮะ นี่ผมมาคนเดียวนะ เฮ้ย
Not so tough now, huh?
นี่ก็จะเป็นตัวธรรมดาครับ โหทำเป็นเล่นไปตัวธรรมดาแม่งก็เอาเรื่องนะเนี่ย ขุดดินวะ โห ตัวมุดดิน แล้วเมื่อไหร่ผมจะปกป้องเสร็จวะเนี่ย หมดยังเพื่อน ยาวๆเลยนะ2/8นี่ครับกำลังผลิตอยู่ และมันมาอีกแล้ว เฮดช็อต โหเข้าหน้าดิ โอ้โหแล้วโดนช็อตสตันด้วยไอ้หมอนี่มัน ลูกซองแบบนัดเดียวโอ้โห3/8นี่ฮะ ถ้าโหมดยากกว่านี้นี่น่าจะมีเรื่องนะ สนุกสนุกครับ เล่นคลายเครียดได้นะ มันมาอีกแล้วครับ standby อีกแล้วฮะ ทุกๆครั้งเลยปะ
A lot of blood.
ผมไม่รู้ว่าทุกๆครั้ง เหมือนแบบ และระยะเผาขน ไม่รู้ว่าทุกๆครั้งก็คือแบบ คือเหมือนแบบว่ามันจะเกิดทุกๆครั้งที่เราเดินผ่านเลยนะเฮ้ยอะไรอ่ะ
Got it.
โอ
These old drones contain lots of good intel.
้ ยิงโดนแล้วก็มี เช็คด้วยนะ
See what you can do with it.
โอ้โหโอเค โอเค เหมาะมากเลยครับก็สำหรับ อยากจะยิงปืนอะไรเงี้ย สายยิงนะครับ สายแบบ ยิงไม่หยุด อารมณ์แบบอารมณ์เสียมาเงี้ยก็คือแบบเข้ามาเกมนี้แล้วยิง ไอ้พวกนี้ได้เลยนะ เนี่ยไม่เนี่ยยิงแม่งดิ
Fire in the hole!
เนี่ยครับระเบิดมีปลาหมดครับ เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามา เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา โอหัง เฮ้ยอะไรอ่ะ
Gonna need a payload. Gotta get those plates off.
อะไรไอตัวพวกนี้มุดดินได้วะ กด Space Dash กด G เพียงระเบิดไปแล้ว ยัง โอเค โอ้ย โอเคอะ
Patching up.
อะไรวะเนี่ย
Fire in the hole.
โอ้โห ไฟฟ้านี่มัน นี่ไง ป่วนจริงๆฮะ ดูดิ นี่ไง ลูกซองเก็บครับ เฮ้ยนี่รังของมันเลยปะเนี่ย โอ้ยรังของมันเลยปะเนี่ย โอ้ยเยอะเกิน เยอะเยอะเยอะ เยอะจัดเยอะจัดแต่ว่าโอเค